อย่างเงี้ย
อืม
เขามีโดโดแค่หมู่บ้านเดียวเขามีไม่กี่หลังคาเรือเองประชากรไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ
ของเราเนี่ยปาไป700กว่า
อืม
ถามว่า700กว่ามันก็ได้400,000
ครับ
งบประมาณ400,000แล้วหมู่บ้านอื่นถ้าหมู่บ้านเล็กประชากรน้อยเขาก็ให้แค่200,000
อืม 200,000
คุณก็เอาไปใช้200,000หมู่บ้านคุณเล็ก อยู่ในเบอร์ที่เล็ก
แล้วโครงการอ่ะเราต้องเขียนก่อนใช่ไหมเขียนรอไว้ป่ะ
อ๋อโครงการนี้เราต้องเขียนก่อนนะครับ
เขียนรอไว้เขียนก่อนไว้
แต่ไม่เหมือนกันนะแต่ละหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันอ่าฮะ
ไม่เหมือนกันแล้วแต่พอเรา เปิดบัญชีไปปุ๊บเราก็มาแนะนำให้หมู่ชาวบ้านว่าเปิดไปแล้วนะบัญชีมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บางทีเขาก็ตั้งงบมาให้อ่ะ
แล้วส่วนใหญ่เรากิจโครงการเราเขียนเอาไปทำอะไรอะพัฒนา
พัฒนาส่วนใหญ่แล้วปีที่แล้วผมเขียนโครงการพัฒนาถนนน่ะมันไม่ผ่านพี่ เขาบอกว่ามีงบประจำปีอยู่
อืม
ของอบตอ่ะ
อ๋อมันซ้อนกัน
มาซ้อนกันพี่บอกว่าน้องไม่เป็นไม่ได้หรอเนี่ย พี่ขอโครงการใหม่ก็แล้วกันอย่างงั้นผมเขียนใหม่ไปให้พี่เขียนโครงการปุ๋ยและยา
อืม ปุ๋ยเลยปุ๋ยเนี่ยนะปุ๋ย
ปุ๋ยเนี่ยเพื่อจะเอาซื้อปุ๋ยแล้วก็เอามาแจกจ่ายชาวบ้าน
อือฮะ อ๋อก็คือซื้อรวมกันเป็นก้อนใหญ่มันจะได้ถูกหน่อย
เป็นก้อนใหญ่พอ ชาวบ้านเขาไปปลูกกระหล่ำปลูกอะไรทำการเกษตรปุ๊บเขาก็ต้องเอาเงินที่ขายได้อะเอามาไว้ในกองทุนอีก
อือฮะ ที่ขายได้ มาคืน มาคืนมาคืนกองทุน
เอามาคืนอีก เอาดอกเบี้ยมาใส่อีก
อือฮึ
มันก็เงินก้อนนั้นมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็ขยายไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม ก็เหมือนกับเราซื้อมาขาย
ครับผม
เหมือนเป็นสหกรณ์ระบบสหกรณ์อย่างนั้นนะ
มีเงินหลายอย่างนะ เงินหมู่บ้านละล้านอย่างเงี้ย
อือฮึ
หมู่บ้านละล้านถามว่าดอกมาแต่ละปีมันก็ เยอะ
อืม
4-5 หมื่น
ครับ
4-5 หมื่น บางคนอ่ะสมมติว่า จ่ายไปแล้วจ่ายไปปุ๊บมันก็เอาดอกมาจ่ายอีก ถ้าไม่จ่ายอ่ะพี่เราคิดดูถ้าไม่จ่ายบางคนเอาแล้วไม่จ่ายอย่างเงี้ยจ่ายเลย ต้นดอกไม่จ่ายอย่างเงี้ยมันก็เงินมันก็น้อยลงน้อยลง
ครับ ใช่
แต่ถ้าจ่ายดอกจ่ายทั้งดอกจ่ายทั้งต้น ดอกมันเพิ่มขึ้นมาปั๊บ
เงิน
คนมันก็จะมาเอาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ใครใครเป็นคนทวงอ่ะ ใครเป็น
ถามว่าทวงไหม
คนทวงชาวบ้าน
ถามว่าทวงไม่ทวงนะพี่
อ่ะแล้วถ้าเขาไม่คืนอ่ะ
รัฐบาลนะ
ไม่ไม่แล้วไม่ไม่แล้วเขา สมมุติเราไปซื้อปุ๋ยมาใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วเราอ่ะ ใครจะใช้ใครปลูกมาต้องมาซื้อ
อ๋อตกลงกันเราตกลงกัน
ตกลงกัน
เราตกลงกันตั้งแต่แรกว่าคุณเอาไปเท่านี้เท่านี้นะคุณกำ
อืม
ถ้าคุณได้กำไรมาหรือว่าได้ปลูกผักอะไรได้มาปุ๊บแล้วคุณต้องเอาดอกเบี้ยมาคือเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเขาตกลงกันประชุมกันแล้วเรียบร้อยคุณเอาไป
อืมฮึ ครับ
แต่สมมติว่าคุณเอาไป 10,000
อืม
ดอกมาเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะสมมติคืนมาต้องคืน10,500
เนี่ย 10,500
เออ
300 400ก็ว่ากันอย่างนั้นมันไม่ได้ยุ่งยากไงถ้าไม่ได้ประชุมกันคนนี้เอาไปคนนู้นเอาไปก็ยุ่งยากไง
เออ สมมุติอ่ะแล้วสมมติเขาคืนไม่ได้อ่ะ
คือไม่ได้ก็ต้องหาให้ได้อะ
เหรอ
ต้องหาให้ได้
แล้วใครเป็นคนทวงกรรมการ
ถามว่า
หมู่บ้าน
ถ้ากรรมการทวงมันก็ต้องมีคนที่ไปเอาเงินอะ
อือฮึ
เขาไป เอาของไปกู้มาที่อื่นอีกกู้ให้เขาเรียกอะไรอะ
อือฮึ ไปนอกระบบใช่ไหม
นอกระบบมาอีก
อือฮึ
แล้วจ่ายดอกให้เขาแพงหน่อย
อา
แล้วก็เราเอาเงินนั่นนะมาจ่ายก่อน
มาจ่ายกองทุน
มาจ่ายกองทุน
ของหมู่บ้านเราก่อน
พอเราจ่ายมาปุ๊บจ่ายกองทุนหมู่บ้านปุ๊บ ถือเวลามาเดือนหนึ่ง2-3 อาทิตย์4-5 อาทิตย์เขาก็ให้เบิกมาใหม่
อือฮึ
เบิกเงินก้อนเก่าที่เราไปจ่ายอ่ะ
ก็ อะฮะก็ไปคืน
เบิกมาใช้อีก
นอกระบบ
ไปคืนนอกระบบหรือว่าเราจะหมุนก่อนก็ได้เอาไปคืนทีหลังก็ได้
อ๋อ อืม อ๋อ
มันก็จะวนเวียนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ทำสัญญาอะไร คนนู้นใช้ไป20,000คือแค่
มีไหม
10,000 กว่า 15,000อย่างเงี้ย
แต่หมู่บ้านอื่นมีใช่ไหม
แต่หมู่บ้านอื่นหมู่บ้านเราไม่เป็นอย่างนั้น
อย่างเขาเอาไปใช้อะไรหมู่บ้านอื่นอย่างเงี้ยสมมุติเอาไป
หมู่บ้านอื่นบางทีเขาก็เอาไป บางคนก็ไปซื้อรถอย่างเงี้ย
หารจำนวนคนเลยใช่ไหม
หาจำนวนคน
แบ่งเท่ากันเลย
ไม่เท่ากันเลย
โอ้โฮ
หาซื้อรถบางคนซื้อรถ ถามว่าบางคนถึงคุณจะซื้อรถคุณก็ต้องเอามาคืนเงินจุดนั้นนะเพราะว่า
อือฮึ
มันไม่ใช่เงินที่แบบว่าจะเอาไปแล้วหายไปเลยไม่ได้มันเป็นกองทุนของหมู่บ้าน
อืมต้อง
คุณก็จะต้องเอามาคืน
อืม
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
มันอยู่ที่คนอยู่ที่กรรมการหมู่บ้านใช่ไหม
อยู่ที่กรรมการหมู่บ้านและบางทีนะพี่มันก็มีปัญหาอยู่อย่างคือ กรรมการหมู่บ้านเนี่ยมันกินดอกอะ ดอกที่เรา ชาวบ้านเอาไปจ่ายแล้ว
อะฮะ
ไปซื้อนู่นซื้อนี่เอาพอมีปัญหาก็มาคุยกัน ถามว่าดอกอะดอกว่าเอาไปใช้ ครูก็ต้องเอามาคืนนะตอนเนี้ยต้องไปจ่ายแล้วต้องไปคืนให้ธนาคารเขาแล้วต้องไปคืนให้ต้องไปจ่ายแล้ว
อืม
เงินล้านหนึ่งอ่ะล้านกว่าๆต้องไปจ่ายแล้วเขาก็หามาใหม่หา
แล้วเขาให้เปล่าเปล่าไอ้เงินกองทุนเนี่ย
ไม่ให้เปล่านะพี่
ไม่รัฐเขาให้เปล่าเปล่า
ไม่น่าให้เปล่า
อ๋อแต่ไม่รู้เรียกคืนเมื่อไหร่แค่นั้นเองใช่ไหม
ครับ ถามว่าเขาจะให้เปล่าได้ไหม ในปัจจัยหนึ่งผมคิดว่าให้เปล่านะให้เปล่าแต่ว่าเขาต้องการให้เรารู้จักว่า
ให้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
ใช้เงิน
อืม
จุดเนี้ยเงินก้อนเนี้ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
อืม
ให้นานที่สุด
อืม
แล้วเขาก็จะเพิ่มมาให้อีก ปีนี้เขาให้คุณล้านหนึ่งเขา
อือฮึ
ถ้าคุณเป็นเครดิตที่ดีอ่ะลูกค้าที่ดีคือ
นะ
แบบว่าเครดิตดีอ่ะ
เออถ้าเราไปบริหารจัดการดี
ไม่เบี้ยวเขาไม่ บริหารจัดการดี
รัฐ
ปีถัดไปเขาก็เพิ่มมาให้
รัฐเติมเงินมาให้อีก
ครับเอามาเพิ่มมาให้อีก1,500,000
อืม อืม
ปีถัดไปถ้าคุณทำดีกว่านี้อีก 2 ล้านก็เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าว่าการที่สมมติมาอยู่ที่ตัวเราอ่ะถ้าเราทำดีปุ๊บ
อือฮึ
มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำ จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างปีถัดไปมันก็ไม่มีใช้แล้ว
อืม อืมหมด
หมด
ไปขอเขาเขาก็ไม่ให้อีก
ไปเขาก็ไม่ให้อีก ถ้าเราทำไปเรื่อยๆถามว่า เราทำไปเรื่อยๆมันก็ขยายไปเหมือนหัวโซ่อ่ะพี่แต่สมมติว่า
ครับ
ในเมื่อ เงินล้านหนึ่งอ่ะดอกมาสมมติว่าดอกมาสัก200,000อย่างเงี้ย
อา
พี่ถัดไปคนอื่นก็ เอาได้แล้ว
เอาได้
เอาได้แล้วมาจ่ายดอกอีก
อืม
ดอกมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อือฮึ
ๆพอนานไปนานไปนะไอ้เงินดอกอะมันจะใหญ่กว่าเงินต้นนี่นะ
เหมือนต้นโตเอง
เออโตกว่าเงินต้นอีกเงินต้นมันจะเล็กกว่า
ใช่
เพราะว่าผมเคยสังเกตแล้ว ร้อยละบาทอ่ะ ร้อยละ3 บาทอ่ะ กู้นอกระบบมานะ3 ปีนะ4-5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยมันใหญ่กว่าต้นอีกนะพี่
อือฮึ นอกระบบเขาคิดอะไรตั้งรายวันรายอาทิตย์รายเดือนเลยนี่
อ๋อคิดรายเดือนครับ
รายเดือนที่นี่รายเดือนใช่ไหม
รายเดือนนะ ร้อยละบาท
ในกองทุนหมู่บ้านเราคิดเท่าไร
พอทุกหมู่บ้านเรา
ไม่มีเรตอะคือแล้วแต่คุยกันตกลงว่าเป็นจำนวนเงินไปเลย
จะดูนวเงินไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วบางทีเราก็ตั้งเนี่ยมีเงินเข้ามา ก้อนหนึ่งเงินคล้ายๆกับเงินประเพณีอ่ะ
ครับ
10,000หรือเปล่า
เงินประเพณีคือ
เขาก็ ประเพณีที่เขาจัดอะไรคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจัดไว้เทศกาลนะ
แล้วเขาก็ให้เงินมาเงินก้อนหนึ่ง
เออ
คือจะเอาทำยังไงก็ได้บริหารในหมู่บ้านเดี๋ยวเขาก็จับบอกว่า
เอาไว้จัด
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาไว้จัดกิจกรรมในหมู่บ้านนะเออ
เอาไว้จากกิจการ หรือว่าคุณจะเอาหายไปเลยก็ได้
อืม
กินไปเลยคนละ100 200ก็ได้แต่อันนี้เราคิดดูแล้ว
อา
ถ้าเราทำปุ๊บหายไปเลยอ่ะปีหนึ่งมันก็ไม่มีเงินใช้อีกแต่สมมติว่าการที่เราเอาเงินไว้นะ
ใช่ๆๆ
แต่สมมติว่าครั้งหนึ่งถ้าเราเอาเงินไว้อ่ะพี่ ก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยเราเอาเก็บไว้ใช้อย่างเงี้ยบางที คนนู้นคนนี้ผมอยากใช้เงินนะผมต้องไปลงทุนเราก็เอาเงินจุดเนี้ยทั้งดอกทั้งต้นเอาไปให้เขาไปลงทุนก่อนถ้ามียังไงถ้าได้มาปุ๊บแล้วได้เงินมาทีหลังเอามาจ่ายนะ
อือฮึ ครับ
เดือนกี่เดือนกี่เดือนเอามาจ่ายนะ
อืม
แต่เงินแบบเพนี้นี่รู้สึกว่า ร้อยละ3 บาทนะ
วันละ3 บาท
2 เดือนนี้ต้องคืนละ
อ๋อ
60กูต้องคืนละ ดอก60กูต้องคืน
อืม
ยังไงยังไงก็ต้องคืน แต่เขาจะจัดการไงคือพอคือปุ๊บ ถ้าเครดิตของคุณดีอ่ะคุณคืนทั้งต้นทั้งดอก
อือฮึ
ถัดไปคุณจะเอาอีกก็ได้
ขอมากกว่าก็ได้
ของมากกว่าก็ได้เพิ่มก็ได้หรือว่าคุณจะไม่เอาเลยก็ได้อยากให้คนอื่น
อืม ต่อใช้ต่ออืม
เอาต่อก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเครดิตผมยังดีอยู่ผมจะเอาต่อจะเพิ่มไป
อืม
2,000 3,000 4,000
อืม
ได้โอเค
ได้หมด
กูเอาได้ แต่ อย่าถ้าสมมติว่าถ้าบางคนเขาก็ อย่าว่าแหละเครดิตไม่ค่อยดี เอามาปุ๊บ จ่ายมา ทั้งต้นทั้งดอกแล้ว ไม่มีเงินใช้แล้วปีหน้าผมไม่เอาละ
อืม
เราคิดว่าจ่ายไปแล้วก็จ่ายเลยจ่ายปุ๊บแล้วปีหน้าไม่เอาแล้วกลัวไงกลัวจะไม่มีใช้เขา
เออไม่ใช่ครับ
<laughs> เพราะไอ้คนที่มีหน่อยก็เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อือฮึ
ถือว่าจะไม่เอาเลยแล้วก็ได้จะให้คนอื่นเอาเลยก็ได้
อืมๆ
คนอื่นเสียสละให้คนอื่นเอาบ้าง คนอื่นเขาก็เอาแล้วก็เอาดอกมาหมุนอีกเอาต้นมาหมุนอีก แต่ เงิน